เห็ดมันก็ออกแต่ที่เดิมนะทุกคน นี่นะ นี่มีแต่ขา โอ้ โอ้ นี่เชื้อเต็มเลยดู ประตู มันเป็นแฝดจ้ะนี่ นี่ เนี่ย ดูสวยมากเลย นี่นะ ขอตั้งไว้หน่อยทุกคน เอาไปใส่ปกคลิปทุกคน โอ้ย ได้สามขางามๆเลยจ้านางงาม ตัดขาอีกแล้วจ้า เฝ้าอยู่นานเลยป่านี้โอ้โหทุกคนดู ปาด ดู สามดอก ดู อยู่ข้างทางเลย โอ้โหอันนี้ไม่สวย เลือกได้เลือกได้ สวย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  ว่าอยู่เป็นไปไม่ได้ป่านี้มันจะไม่ออกทุกคน เปลี่ยนป่านิดนึงค่ะ โอ้สวยทุกคนป่านี้ เปลี่ยน อุ้ย อุ้ยสองดอก ปาด งามหลายจ้ะ สวยจัง แฝดนะเธอ ปาด ดูเชื้อเหลือนิดเดียว เดี๋ยวมาตัดทิ้งเชื้อไว้นี่จ้ะ โอ้ย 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 โอ้ยทุกคน ดูจ้ะ เจอกันโอ้ทุกคน ดูดอกนี้ เสร็จแล้วตาเหลือบไปเห็น นี่ ดอกอยู่ในนี้ ซึ่งมันจะถลายลง ทุกคนคิดว่าเจ๊เอาไหม เอาไหม เอาสิคะรออะไร แต่เดี๋ยวก่อนจะวางท่าดีๆก่อน วางท่ายังไงดี เอาดอกใกล้ๆนี่ก่อน ป๊าด โอ้ เดี๋ยวเอาวางไว้นี่ก่อน นู่นน่ะ แล้วเธอจะไปออกทำไมทางนู้นนะจ๊ะ นี่ ดอกนี้ไม่เอา เอาหรือเปล่า สวยอยู่นะทุกคน เอาจ้ะเดี๋ยว มันจะกลิ้งเดี๋ยวนะ โอ้โหทุกคน เห็ดจะกลิ้งหรือเจ๊จะกลิ้งลงนะ โอ้ เดี๋ยวโอ้ย ปิด โอ้ โอ้ทุกคน โอ้ย โอ้ยทุกคนดู ดู หมวกเมิกหลุดหมดเลย อึ๊บ เนี่ย ตายแล้ว โอ้ย นี่ค่ะ นี่ สี่ดอกค่ะ ป๊าด โอ้ ตัดขาจะทิ้งเชื้อไว้นี่ค่ะ ตัดไว้นี่เลย นึกอยู่ในใจว่า จะเก็บเห็ด ป่านี้แค่ครึ่งถุงนะ ขอดูเจ๊จะหยุดได้ไหมโอ้ โอ้ย โอ้ยนกบินเล่นอยู่แถวนี้ นู่นนะทุกคนมันมีเห็ดผึ้งหวาน แต่ว่าถ้าลงไปนี่กลิ้งลงแน่ๆเลยทุกคน <laughs> เพราะฉะนั้นทำใจจ้า ดู ได้ดอกตูม ไปต้มอีกแล้ว โอ้ย ดอกตูมดูสวยมาก โอ้สวย สวยจุง โอ้ยตายตายตาย ดูจะดูมีลูกด้วย นี่ โอ้โห ดูมันออก ในนี้ ต้องหาระวังหน่อยนะ ดอกมันได้ยังไง นี่ทุกคนดู โอ้ยเดี๋ยวจะมาอีกเดี๋ยวจะมาอีก ป่านี้ต้องมาอีกจ้ะ ว้าวทุกคนดู นู่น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  นู่นอีก ไปเดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในนิดนึงจ้ะ ดูทุกคน ดู ดูนู่นนะ ป๊าด โอ้ โอ้ย ตายแล้วเยอะจริงๆ โอ้ย ไม่ได้กลับบ้านสักทีหรอกทุกคน โอ้ย โอ้ย ดู โอ้ยเนาะ เอาหักเชื้อทิ้งไว้หมดเลย ดู ป๊าดทุกคน ป๊าดโถ ปัดโถ ปัดทาง เอ้ยทำไมมัน เยอะอย่างนี้ โอ้ยไม่น่าเชื่อสายตาเลย เฮ้ย อุ้ย มีตัวทากด้วยหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวตัดขาเห็ดจ้ะ ป๊าดพี่น้องป่านี้ยิ่งเยอะทุกคน กรีดเลยกรีดเลย นี่กรีดทุกคนกรีด โอ้โหเอานึกว่าเห็นมีแค่นั้นไม่ใช่มีอีกโอ้โห โอ้โหทุกคนทำไงจะตัดขาไหวอะทุกคน รอบนี้ขออันนี้ไปก่อน ขอเก็บไปก่อนจ้ะ เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวตอนนี้คลานแล้วเจ๊น่ะ เดี๋ยวนะอุ้ย อุ้ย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  นี่ เจ๊คลานแล้วทุกคนไปหาดอกงามๆตรงนี้อีก สัมภาระเจ๊มันเยอะมากนะทุกคน เมื่อกี้ไปที่รถแล้วกินน้ำมาแล้ว ทุกคนดู ดูว่ะ นี่ดู ปาดงามหลาย ดูจ้ะ สวยมาก เก็บก็กดหน่อยอันนี้ขึ้นราปะ ขึ้นรามั้ง เก็บมาดูก่อน ไม่สวยมันกำลังสวยทุกคน มันกำลังสวยดูทุกคนทุกคนป้าดูดอกนี่ ปัง โอ้ยใจสั่นทุกคนใจสั่น ใจสั่นหมดเลย ทุกคนดูนั่น ทุกคนดูนั่น นั่นนู่น ดูนู่น นู่นนั่นนู่นอีก ป้าทุกคนดูนู่นอยู่ข้างบนข้างบนนั้นเดี๋ยวเจ๊จะปีนขึ้นไปตอนขึ้นข้างบนข้างบนมีเยอะมากทุกคน ไปจ้ะไปจ้ะ ไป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  ขออนุญาต เก็บใส่ถุงก่อนจ้ะ อึ๊บเดี๋ยวค่อยตัดทีเดียว เดี๋ยวค่อยตัด ขาเห็ดทีเดียวจ้ะ โอ้ยทุกคนมันเยอะมากนะ มันเยอะมากๆเลยค่ะดู ดูดู ปุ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 เลย ปุปุเลยนะจ๊ะปาด งามหลาย นี่ค่ะโอ้ย ขออนุญาตใส่ถุงไปก่อนเด้อ ไอ้ใหญ่ใหญ่ ไอ้ใหญ่ใหญ่ เยอะมากทุกคนดู โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวค่ะ ขาเจ้ไปไหนขาเจ้ ขาเจ้ ความชอบเก็บเห็ดของคนเราทุกคน ต้องเอาขาปาดมีตรงนี้อีก ปาดทุกคนดู โอ้ เอายังไงกับเขาวะทุกคน ดูอะ โอ้ เนี่ย ขอ capture หน่อย โอ้โห ขอ capture ปาดงามหลาย โอ้ย ดูค่ะสวยมากเลย ทุกคนดู ดูเขาออกบนนั้นนะนี่ นี่ นี่ เจ๊คลานนะทุกคนมันก็เลยไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ นี่ กลบก่อนตามกลบเชื้อเห็ดค่ะ อุ้ยเดี๋ยวจะตัดขาไว้ตรงนี้ สักหน่อยค่ะทุกคนดูนั่น นี่ดูนี่ โอ้ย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  ดูค่ะทุกคนดูดอกนั้น ดอกนั้นก็รอเราอยู่ไปจ้าตัดขาแล้ว ดูค่ะทุกคน ดูเจ๊มาถึงตรงนี้แล้ว แล้วดูดอกนี้เจ๊ไปดูแล้ว นี่มันแก่เนาะ ดอกนี้มันแก่เลยไม่เอาเนาะ เดี๋ยวทุกคนสังเกตขอเก็บตรงนี้ก่อน นี่อันนี้ได้ไหมอ่ะ วายไม่ได้ทุกคน ได้อยู่ โอ้โหตัดขาให้เรียบร้อย นี่ค่ะ เดี๋ยวจะไปกลบนะคะ ว้าว เห็ดขาลายดูยังไม่ได้โดนอะไรเลย ดำแล้วเหรอ เห็ดผึ้งขาลายจ้ะทุกคน นี่จ้ะ นี่ นี่ไงคะสองดอกที่ว่า นี่ค่ะดูชันมากค่ะ ใช้สเต็ปไหนมาเก็บเนี่ย โอ้โหทุกคน แล้วนู่นอยู่นู่นอีก ขยับไปก่อนนะ เนี่ย อยู่นี่อีกสองดอก นี่ คลานเลยจ้ะคลานเลยจ้ะ โอ้ย คลานเอา อุ๊บ ขยับสักหน่อย ขยับสักหน่อยจ้ะค่ะ เห็นอีกสองดอกอีกแล้วนะ ป๊าดดู โอ้ โธ่ เคาะดูถ้ามันนุ่มเราจะไม่เอาไงคะ นี่ สวยตัดขาจ้ะ กำลังพอดีเก็บ โอ้โหมีอีกไหม นี่ นี่ดูค่ะ นี่เด้อ ได้เท่านี้เลยสวยมากทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปแล้วนะจ๊ะ ปีนขึ้นไปนู่นเลยจ้า ใส่ไป เดี๋ยวไปหาเห็ด อีกดอกหนึ่งอยู่ทางไหนนะ อยู่ทางไหนเนาะอยู่ทางเนี้ย อีกดอกหนึ่งแต่ว่า ทางนู้นนะมีเยอะมากทุกคนเจจะเดินถึงหรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้พ่อเห็ดมันจะเต็มไอ้ถุงแล้วอะ โอ้ย มานหลายทุกคนอุ้ย ไปจ้ะไปจ้ะ อ้าว มีอีกดอกหนึ่ง นี่ บาด เห็นแค่ดอกเดียว เฮ้ย บาดงามหลาย เจออีกแล้วทุกคนแต่ว่า เดี๋ยว มัน ส่องกล้องให้ทุกคน ไม่เห็นอะ โอ้ยหอบเลยอะ หอบเลยอะปีนบันไดขึ้นมา โอ้ยทุกคนมันเยอะมากนู่นเจเห็นตรงนู้น เจเห็นตรงไหนตรงนู้นเยอะมากเลยทุกคนไปดูกันจ้ะ ดูใบหวยทุกคน เจเห็นเห็ดอันนี้เจตกใจหมดเลยทุกคนเนี่ย ตกใจมากนะ อ่ะดูซิเผื่อเขาใบหวยนี่ดู เห็นอะไรไหม เห็นตัวหนังสืออะไรไหม ตกใจมากเลยเห็ดเนี้ยเพราะว่าไม่ได้รู้ว่ามันมี เจ๊เห็นเห็ดอันนี้ค่ะ นี่เห็ดมะนาวมันสวยดีเจ๊ก็เลยขึ้นมาดู แต่ว่าข้างล่างมันไม่สวยเจ๊ก็เลยไม่เก็บเนาะ แล้วดูเห็นหนึ่ง ดอก สองดอก สามดอกสี่ดอก นู่นห้าดอกหกดอกทางนู้นค่ะ ข้างบนนู้นยังมองไม่เห็นนะคะทุกคน ไปจ้ะ เริ่มเก็บจ้า เนี่ย สังเกตดีๆเด้อนี่ อู้ดูขาเห็ด วาด โต้ ตัดขาเห็ดอันนี้ก่อน ดูค่ะ รีบทำเวลา เลย อุ้ย ดูค่ะ ปาด มาตรฐานจ้า โอ้ยสองดอก มาตรฐานมากสวย perfect โอ้ อันนี้เล็ก เอาไว้ ตรงนี้ มาตรฐานอีกแล้วทุกคน มาตรฐานมากทุกคน ปาด สวยมาก แชะเลยทุกคนแชะ ปาด ใหญ่จริงเลย สวยมากเลยทุกคน เนี่ยถ้าคนเก็บไปขายในเกรด A นะเนี่ย สวยมากเลยค่ะ ดูค่ะ เยอะจริงๆดูนู่นอีกทุกคน ดูได้แต่ยืนมองไกลๆ โอ้ ดู ไหนอะ ตัวนี้หายไป เดี๋ยวนะคะ ต้องคุกเข่าเลยจ้ะ โอ้โห แน่นมากเลยขานี้ ไม่ค่อยสวยนะแต่ก็ตอยก็ขาแข็งมาก นี่ค่ะดู โอ้ยทากดูทาก ดูตัวทากดู โอ้โหให้ทากกินไหม เก็บไว้ให้ทากกินทุกคน โอ้ย อันนั้นก็ไม่รู้ขึ้นราไหม กระดึบไปก่อน มันนิ่มๆนะ ดึงมาดูก่อน โอ้เชื้อยังมีเยอะเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ตัดขาก่อน ดูปะโถ ดู อู้ โป๊ะโป๊ะโป๊ะเลย อู้ โป๊ะโป๊ะ ดูนู่น ดูนู่น เราดูนู่นดูข้าง ดูดีๆ เห็นบ่ ป๊าด ป๊าดยาวๆเลยทุกคนดูอยู่ข้างหลังนั่นน่ะกี่ดอกก็ไม่รู้นะ ป๊าดโถ่ ป๊าด โอ้ยตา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 ย โอ้ยเก็บจ้ะแม่เอ้ยเก็บเก็บ เก็บก่อนเด้อนี่ อู้ โอ้ ใหญ่มาก แล้วดูทาง อยู่ข้างทางอะทุกคน นั่นน่ะทางขับรถอะ ป๊าด อีพ่ออีแม่เห็ดคอย นี่ มีเชื้อกบไว้ก่อน โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย ป๊าดแฟด แฟดแฟด โอ้ยตายตายตายทุกคน ถ้าเจออย่างเงี้ยเป็นลมพอดีเลยนะเนี่ย ปะโถ ไปค่ะไปทางนู้นต่อจ้ะนู่น ตรงนู้นน่ะจะต้องคลานไปทุกคน เพอร์เฟกต์มากดอกนี้ ปั๊วเลย ปั๊วเลย นู่นค่ะ รอบต่อไปคือกลุ่มนี้จ้ะ ไปคลานจ้ะคลานไปจ้า สวยมากทุกคนเอ้ย งามหลายจ้ะเพีย สวยจริงๆโอ้ย สวยงามมากจ้ะ อันนี้หลวมๆเนาะดู ได้อยู่ โอ้โหดู ดอกนี้ โอ้ สวยมากเลยจ้ะ ทุกคนกรี๊ด เฮ้ยกรี๊ดสิทุกคนดู ปาติโถปาติถัง โอ้ยอะไรจะมันเยอะอ้อมสนขนาดนั้นออกอ้อมสนเลยทุกคน อ้อมต้นสนนะเป็นไปได้ยังไง กรี๊ด โอ้ยตายแล้ว ตายแล้วดูนี่ ดูนี่ นี่อีก ดูข้างหน้าจ้าอีก ปาด ขอปาดเสียงดังๆหน่อยทุกคน ปาดสิโธ โอ้ยไปเก็บจะเก็บเอามีอีกลูกหนึ่ง นี่ไหนอะ ไหนอะนี่ นี่ดูนี่ โอ้ยปาดสิโธปฏิถังเก็บจะเก็บโอ้โห สวยมาก สวยจริงๆทุกคน ตัดขาด้วยนะเนี่ย จะพยายามตัดขาไว้ นู่นนะเดี๋ยวเราไปกลุ่มใหญ่กันนู่นจ้ะ สวยมาก เสียงอะไรนะก็แก๊กก็แก๊กเสียงลมบ่ ลมมันหักกิ่งไม้ทุกคน ดูกลุ่มนี้ โอ้ แย่แล้วเยอะมากค่ะ ขอบคุณ ป่า ธรรมชาติเด้อเห็ดธรรมชาติ ของสวีเดนด้วยจ้ะ ทำให้แบบสนุกสนานชีวิตแบบ ไปได้ต่อเลยจ้า ดูค่ะทุกคน เยอะมาก ไปค่ะ เก็บ ออกอ้อมสนเลยจ้ะ โอ้อ้อมสนแล้วจ้ะ อันนี้เอาไหม ไม่เอาไม่เอา อันนี้แก่ แก่ เลือกได้ทุกคน ตัดขาไว้ด้วย ทุกคน โอ้โห โอ้โห แล้วก็มี นู่นตาเจ้มองไปเห็นทางนู้นอีก ตายรถก็อยู่นู่นนะ ไป ตัดขาเห็ดแป๊บหนึ่งค่ะ นู่นนะ อยู่ข้างหลังต้นไม้ จะไปยังไงได้ทุกคน ข้างหลังต้นไม้ ไปดูก่อน ได้ไหมทุกคน ไปด้วยกัน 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 เจ๊จะไม่ยอมไปคนเดียวเด็ดขาด พาทุกคนมาด้วย นั่นนี่ นี่นี่นู่นนี่นั่นอู้ ดู อู้สามดอก ตอนแรกว่าจะไม่เอาแล้วนะ ฮัลโหล เฮ้ย อู้สี่ดอก ทุกคนดู สี่ดอกแม่เอ้ย มาไป นี่ดู ว้าว คุณคะ สามดอกเรียงแถวกันอยู่ แต่ว่าเขามีสี่ดอกนะจ๊ะ นี่จ้ะ งามสง่า เอา ว่าจะเอาเห็ดมารวมกัน ดูสิว่าจะเห็นอะไรทุกคนเห็นเห็ดไหม เห็นเห็ดไหม ก็สมควรไหมที่เจ๊ไม่เห็นเห็ดอะดู ป๊าด ดูสิ เจ๊มองไม่เห็นเมื่อกี้ โอ้เกือบพลาด ถ้าไม่ย้อนกลับมานะ ก็ไม่เห็นนะจ๊ะนี่ โอ้ตัดขาก่อน งามหลายจ้ะ อู้ อู้ ใหญ่มาก เมื่อกี้เห็นดอกเล็กๆแต่ดูขาเขาโอ้ ตัดขาจ้ะ ดูค่ะ โอ้ สวยมากมีอีกไหม ต้องเช็คค่ะทุกคน บางทีมอสมันกบไว้อะค่ะ ตัดขาก่อนจ้ะ โอ้ยทุกคน ชอบฟังเสียง เก็บเห็ดเหมือนเจ้ไหม เสียงเก็บเห็ดสะท้านถึงด้านบนเลยทุกคนดู โอ้สวยมากดู ดู แต่อันนี้น่าจะมีหนอน เดี๋ยวจะขอตัดขาก่อนจ้ะ โอ้ดู ดูนี่ เดินผ่านมาได้ยังไง คุณ เดินผ่านมาได้ยังไง นี่ดู ปาด นี่ นี่ โอ้ย ตายแล้ว ผ่านตั้งสองดอก มันอยู่ในมอสมันมองบ่เห็น นี่จ้ะ ตัดขาจ้ะ หนึ่งดอก หนึ่งดอก หนึ่งดอกแล้วก็ สองดอก สองดอก สอง สามดอก สามดอก สี่ดอกพูน สวยจริงๆทุกคน สวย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  เช็คเช็ค ทำไมมันดอกมันหลวมหลวม เคาะหัวเห็ดมันจะได้ รู้ว่ามันเก็บได้ไม่ได้ ถ้ามันแบบ ดังตุบๆนู่นทุกคน นู่น นู่นนู่นเห็นไหม โอ้ยจะได้ออกไปไหม เจ๊ว่าจะออกจากป่าเห็ดแล้วนะเพราะว่า ได้เยอะแล้วจ้ะ นี่ ตัดขาเห็ดก่อน ทุกคนจะได้เยอะแล้วนะสำหรับเนี่ย สำหรับวันนี้ดู ได้เยอะแล้วนะคะตัดขาไป แล้วด้วยนะแต่ว่าเจ๊ไม่ได้ ถ่ายให้เห็นเนาะ ตอนตัดขาเพราะว่า ไม่สะดวกจริงๆค่ะ เพราะว่าเรามีคู่หูมาด้วยนี่ค่ะ นี่ค่ะ <laughs> แล้วนี่ค่ะอันเล็ก เอาไว้ก่อนทางนู้นทิ้งไว้เยอะเลยค่ะ ตัวมันเล็กเกินไป ก็เลยไม่เก็บนะจ๊ะ ค่ะขออนุญาตตัดขาก่อนจ้า โอ้เสียดายแบตเตอรี่หมดทุกคนต่อไม่ได้เลยมีกลุ่มใหญ่อีก นี่ค่ะเต็ม แน่นมากดูค่ะ โอ้หนึ่งถุง เยอะไหมมาดูสิ
เยอะมาก
ถุงที่สอง โอ้ถุงที่สามเยอะจริงๆนะ เยอะไหม
ไม่คิดเลยนะ
เยอะมากเลยนะ นี่เอาถุงนี้ไปด้วย
เอากี่ถุงทั้งหมดนี่เลยเหรอ
เอานี้กับอันนี้ไปอันนี้เดี๋ยว เอาไว้หน่อย โอเคทุกคนให้หลานมาเอาไปแบ่งน้องสาวค่ะคนขาดี ไม่มีเวลาเก็บไปไปจ้า คอยดูว่าน้องสาวจะว่ายังไง